สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง WhoWhereWorld เรื่องน่ารู้ที่ทุกท่านอยากรู้ ก่อนอื่นอยากให้ทุกท่านช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นับเป็นเวลาหลายปีแล้วที่อินฟลูเอนเซอร์กลายเป็นกลยุทธ์สำคัญของการตลาดดิจิทัล อย่างไรก็ตาม ภูมิทัศน์ดังกล่าวกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่อาจทำให้อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นมนุษย์ล้าสมัย เพราะมีผู้คนไม่น้อยในยุคนี้ที่มีความบ้าคลั่ง virtual influencer หรือผู้มีอิทธิพลเสมือนจริง ขณะเดียวกัน ในแง่ของเจ้าของสินค้าและบริการก็เริ่มหันมาเลือกใช้อินฟลูเอนเซอร์ประเภทนี้กันมากขึ้น เพราะสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ดังใจ ไม่ต้องมีความกังวลใจใดๆเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากภาพลักษณ์ของอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งเป็นศิลปินดารา นักกีฬา หรือคนดังในวงการต่างๆ ที่อาจเสื่อมเสียจากเรื่องอื้อฉาวและพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ซึ่งย่อมส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตัวตนเหล่านี้คือ AI เทคโนโลยีเสมือนไม่มีชีวิตแต่ยอดติดตามของพวกเขาและเธอกลับพุ่งทะยานเช่นเดียวกับการติดตามดารานักร้องที่มีชีวิต เหล่านักพัฒนาเองก็สร้างเหล่า virtual influencer มาโลดแล่นบนโซเชียลมีเดียไม่หยุดหย่อนแถมหน้าตาก็เริ่มคล้ายคลึงกับมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆจนแทบแยกไม่ออกในยุคบุกเบิกถ้ายังจำกันได้ อินฟลูเอนเซอร์เสมือนฝั่งญี่ปุ่นจะมาในรูปแบบของอนิเมะซึ่งก็ได้รับความนิยมมากเช่นกัน รายได้มหาศาลจากส่วนแบ่งที่นักพัฒนาจะได้จากการที่เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ AI มีชื่อเสียง มีผู้คนให้ความสนใจ และรับหน้าที่พรีเซนเตอร์หรือไปจับมือกับแบรนด์ต่างๆ ไม่ต่างจากอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นคนจริงๆ มีหลาย virtual influencer ที่โด่งดังรับงานจากแบรนด์ระดับโลกเป็นว่าเล่นทั้งงานแฟชั่น และยังร่วมงานกับองค์กรสิทธิต่างๆด้วย มีผู้ติดตามระดับทั่วโลกหลายล้านคน ตัวตนเหล่านี้มักจะสวยหล่อแบบไร้ที่ติ ขณะเดียวกันแต่ละอินฟลูเอนเซอร์ก็มี character ที่ยอดเยี่ยม มี account โซเชียลเป็นของตัวเองเสมือนคนจริง และการเปิดตัวอย่างลึกลับ ให้คนเกิดความสงสัย และเริ่มออกตามหาว่าเป็นใคร หลังจากนั้นแม้ผู้ติดตามจะรู้ว่าเป็นใคร แต่ที่สำคัญคือพวกเขาหรือพวกเธอเหล่านั้นไม่ใช่มนุษย์ ไม่แคร์การบูลลี่ออนไลน์ ไม่มีทางหักอกแฟนคลับ และไม่มีการสร้างพฤติกรรมเสื่อมเสีย และยิ่งในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่จำกัดการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์เรื่องการสัมผัส หรือการพบปะผู้คน การให้ AI ทำกิจกรรมทางการตลาดแทน ก็ดูเหมือนจะเป็นอีกเหตุผลที่ฟังดูน่าสนใจและเป็นโอกาสที่ดี และกำลังดูเหมือนว่าเหล่าไอดอลเสมือนจริง จะเป็นทางออกในอนาคตของวงการโฆษณา อนาคตวงการแฟชั่น และอนาคตของการตลาด เรามาพาทุกท่านไปรู้จักเหล่าไอดอลเสมือนจริงแต่ละคนจากแต่ละสัญชาติผู้ผลิตกัน ลูโด มากาลู สัญชาติบราซิล อินฟลูเอนเซอร์เสมือน คนแรก ๆ ของโลก ผลงานจากแมกกาซีนลุยซ่าที่อาจจะไม่ได้เป็น metahuman เหมือนอินฟลูเอนเซอร์เสมือนยุคใหม่ แต่ก็ได้รับความนิยมไม่น้อยในวงการ และทำรายได้ให้กับผู้สร้างได้อย่างมหาศาล ด้วยคอนเทนต์การรีวิวสินค้าแบบ unboxing และการให้คำแนะนำทางด้านซอฟต์แวร์ของบริษัท ผู้สร้างแมกกาซีนลุยซ่าผู้ติดตาม สิบสี่ ล้านคนใน Facebook และ ห้าล้านห้าแสนคนใน Instagram รายได้ไม่แน่ชัด lil miquela สัญชาติอเมริกา เป็นไอดอลที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลกเสมือน ด้วยไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตรูปแบบสาวเมือง มีความสนุกสนานช่วงแรกที่มีการเปิดตัว ผู้คนถกเถียงว่าเธออาจเป็น character จากเกม The Sims แต่สุดท้ายเธอคืออาวุธสุดยอดทางการตลาดที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลก ผู้สร้าง Blood Marketing Agency ผู้ติดตาม หนึ่งจุดสอง ล้านคนใน Facebook และ สาม ล้านคนใน Instagram รายได้ สิบเอ็ด ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เบอร์มิวดา สัญชาติอเมริกา สาวเซ็กซี่ อดีต supporter ของโดนัลด์ทรัมป์ที่มีการเปลี่ยนจุดยืนทางการเมืองในเวลาต่อมา เป็นคู่แข่งของ lil miquela และด้วยจุดยืนทางการเมืองตอนแรกจากผู้สร้างทำให้เธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์เสมือน ที่ได้รับการวิจารณ์จากผู้คนมากมายที่สุดเลยก็ว่าได้ ผู้สร้างเคนอินเทลเจนผู้ติดตาม สองแสนแปดหมื่น คนใน Instagram รายได้ สี่แสนสี่หมื่น ยู เอส ดอลลาร์ อิมมาสัญชาติญี่ปุ่น ชื่ออิมมาในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าปัจจุบัน ด้วยทรงผมบ๊อบสีชมพู และสไตล์การแต่งตัวของเธอ ถือเป็นไอดอลเสมือนที่มีความสมบูรณ์แบบ และได้รับความนิยมติดอันดับหนึ่งในสามของโลก ได้รับการร่วมงานมาแล้วทั้ง Dior Porsche IKEA ผู้สร้าง Modeling Cafe ผู้ติดตาม สามแสนหนึ่งหมื่น คนใน Facebook และ สามแสนห้าหมื่น คนใน Instagram รายได้ประมาณ ห้าแสน ยู เอส ดอลลาร์ น็อกฟอร์ดสัญชาติอเมริกา อินฟลูเอนเซอร์เสมือนจากแอตแลนตา ชอบเล่นเกม อเมริกันฟุตบอล และฮิปฮอป แต่ก็มีบางจังหวะเหมือนวัยรุ่นทั่วไปที่เขารู้สึกว่าตัวเองเข้ากับบางสังคมไม่ได้ เขาเคลมว่าตัวเองเป็น Male Top Virtual Influencer ของโลก โดยเปิดตัวในยุคโควิด สิบเก้า และได้รับหน้าที่ในการรณรงค์ประเด็นเกี่ยวกับโรคระบาดร่วมกับ ดับเบิลยู เอช โอ ผู้สร้าง Influential ผู้ติดตาม เจ็ดแสน คนใน Instagram รายได้ไม่ปรากฏ โลซี่ สัญชาติเกาหลีใต้ สร้างด้วยอุดมคติความงามแบบคนรุ่นมิลเลนเนียมส์และ Gen Z ผู้สร้างบอกว่าโลซี่ไม่ได้สวยอย่างสมบูรณ์แบบ และไม่เป็นไปตามอุดมคติ standard ของตะวันตก หลังเปิดตัวมีงานโฆษณาเข้ามากกว่าร้อยผลิตภัณฑ์ ซึ่งคาดการณ์ว่าสิ้นปีนี้เธอน่าจะรับราว หนึ่งพัน ล้านวอน ผู้สร้างไซดัส สตูดิโอ X ผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คนในอินสตาแกรม อ้ายยี่ สัญชาติจีน ถือเป็น metahuman คนแรกของประเทศจีน ที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในโซเชียลมีเดียจีน จากภาพลักษณ์แฟชั่นนิสต้า และหน้าตามีความสมบูรณ์แบบเสมือนคนจริงๆ จนแทบแยกไม่ออก โดยปัจจุบันตลาดไอดอลเสมือน ในจีนก็มีการแข่งขันสูงไม่แพ้คนจริง เพราะมูลค่าตลาดพุ่งทะลุพันล้านดอลลาร์ หลังมีแนวโน้มว่าจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากหลายปัญหาที่เกิดขึ้นกับดารานักแสดงที่เป็นพรีเซนเตอร์หลายรายติดต่อกันที่เกิดขึ้นในจีน ผู้สร้าง เล่นไมเทคโนโลยี ผู้ติดตาม ห้าหมื่นหนึ่งพัน คน รายได้ยังไม่ทราบ ไอลีน สัญชาติไทย อินฟลูเอนเซอร์เสมือนคนแรกของไทย ชอบดนตรีและการเต้น การถ่ายภาพ ผู้สร้าง เอ ไอ เอส Bangkok ผู้ติดตาม สามแสนเก้าหมื่น คนใน Instagram ทั้งนี้ อินฟลูเอนเซอร์เป็นตลาดใหญ่ที่มีเม็ดเงินสะพัดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ International Data Corporation คาดกันว่าตลาดปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ทั่วโลกจะมีมูลค่าทะลุ สามหมื่นห้าพัน ล้านปอนด์ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักพัฒนาจากหลายประเทศเช่นสหรัฐ จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แอฟริกาใต้ ต่างก็สร้างอินฟลูเอนเซอร์เสมือนของตัวเองขึ้นมา และอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้หลายคนก็ประสบความสำเร็จ และสร้างเม็ดเงินได้มหาศาลแล้วเช่นกัน โดยในระยะหลังนี้ก็มีหลายบริษัทนำ AI มาใช้ในการสร้างอินฟลูเอนเซอร์เสมือน สร้างความสมจริงให้กับอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้มากขึ้น ทั้งนี้บริษัทผู้พัฒนาสร้างอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ขึ้น ให้มีตัวตนอยู่บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย เช่น Instagram TikTok ซึ่งครีเอเตอร์เป็นผู้รับผิดชอบในการขยายแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของอินฟลูเอนเซอร์และปลุกปั้นคนเสมือนเหล่านี้ให้กลายเป็นผู้มีอิทธิพลที่ได้รับการยอมรับในสังคม ครีเอเตอร์จะเป็นผู้กำหนดลุคการแต่งตัว ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต และสิ่งต่างๆที่อินฟลูเอนเซอร์เสมือนทำ ทั้งยังตัดสินใจให้อินฟลูเอนเซอร์เสมือนว่าจะไปเที่ยวกับใคร ไปเดท พบปะสังสรรค์ หรือทำงานร่วมกับคนอื่นๆบน Instagram ที่หากดูเผินๆ ก็เหมือนกับว่าคนเสมือนเหล่านี้มีชีวิตอยู่จริงๆ เหนือสิ่งอื่นใด ครีเอเตอร์ก็เป็นผู้ที่ได้รับเงินค่าจ้างของอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้จากการทำงานร่วมกันกับแบรนด์ต่างๆด้วย ส่วนเพื่อนๆแต่ละคนได้ฟังแล้วมีความคิดเห็นกันเป็นอย่างไรบ้าง ช่วยส่งความคิดเห็นลงที่ใต้ช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ